กรมส่งเสริมการเกษตรเปิดตัวกิจกรรมเกษตรตำบลคนปลูกคน เผยโฉมสิบเกษตรตำบลต้นแบบจากทั่วประเทศ ร่วมเฟ้นหาสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบ ผ่านมุมมองการทำงานส่งเสริม และถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรในพื้นที่จริง
นอตรงปากทางนี่เหรอ
โอ้แตงมีแต่ลูกสวยๆด้วยนี่
เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านี้ โดยกดไลค์ กดแชร์ สุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบจะเป็นใคร รู้ผลพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ตำบลแม่ลาน้อยนะคะเป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอแม่ลาน้อย พื้นที่ที่ไกลที่สุดนี่ก็จะประมาณสามชั่วโมงค่ะในการเดินทาง การเข้าพื้นที่ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ บางพื้นที่เข้าได้เฉพาะฤดูแล้งค่ะ เพราะว่าฤดูฝนไปไม่ได้เลย เม เค ที หนึ่ง ณัฏฐ์พณิชาสุภานันท์สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ บรรจุรับราชการ สิบสอง ปี หก เดือนค่ะ รับผิดชอบ หนึ่ง ตำบลค่ะ ซึ่งตำบลแม่ลาน้อยนะคะ มี สิบห้า หมู่บ้าน พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นภูเขาสูงสลับกับที่ราบซะส่วนใหญ่ค่ะ ในการปฏิบัติงานบางพื้นที่เข้าได้เฉพาะฤดูแล้งค่ะ เพราะว่าฤดูฝนไปไม่ได้เลย ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ การเข้าพื้นที่ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ เป็นพื้นที่ที่สูงกว่า แปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล เกษตรกรค่ะจะจะมีการปลูกข้าวเพื่อบริโภค คือมาถึงแรกๆก็งงเหมือนกันเพราะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
มุขจูตาก
พื้นที่ที่ไกลที่สุดนี่ก็จะประมาณสามชั่วโมงค่ะในการเดินทาง เข้าไปกินข้าวกับเขาบ้าง สร้างความคุกคีเพื่อได้เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของเขาว่าเขาเป็นคนยังไง เดิมทีพื้นที่ที่ไม่รับผิดชอบตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็จะมีปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกถั่วแดงหลวง พอเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวอะค่ะ เราก็ต้องฟันไล่แล้วก็เผาทำให้เกิดปัญหาหมอกควัน โดยที่เรามาส่งเสริมเรื่องวนเกษตรอะก็ทำให้ลดปัญหาตรงนี้เข้าไปได้ทำให้ป่าเกิดการดูแล คนดูแลป่า ป่าดูแลคนค่ะ ปัญหาหนี้สินของเกษตรกร รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ก็ได้มีการส่งเสริมให้เขาปลูกกาแฟแบบวนเกษตร เสริมไม้ผลไม้ยืนต้นในแปลง ก็จะได้มีรายได้ตลอดทั้งปี มกรากุมภา
กาแฟค่ะ
มีนาเมษา
ปนอกเละมะนาว
มิถุนากรกฎา
ลูกเนียง
พฤศจิกาธันวา
อะโวคาโด
โอโมชเปอร์ เราก็เห็นโมเดลความสำเร็จของบ้านห้วยห้อมค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกัน บริบทคล้ายๆกัน เราก็เลยเอาโมเดลที่สำเร็จตรงนี้มาขยายผลสู่พื้นที่ของเรา โดยส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะ ปลูกกาแฟแบบว่านาเกษตร เรามาขยายพื้นที่อยู่ที่บ้านแม่งะหมู่เจ็ดเป็นพื้นที่หนึ่งที่เมย์ได้นำมาขยาย โดยสร้างเป็นกลุ่มแปลงใหญ่กาแฟบ้านแม่งะค่ะ แปลงใหญ่กาแฟบ้านแม่งะเนี่ยมีสมาชิกอยู่ สี่สิบห้า รายค่ะ มีพื้นที่กาแฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวง พัฒนาที่ดินทางสำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกันเข้ามาพัฒนาค่ะ มูลนิธิโครงการหลวงเขาก็จะมีเรื่องการรับรองมาตรฐาน เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีตลาดในการรับซื้อ โดยที่ผลผลิตเนี่ยค่ะไม่เพียงพอสำหรับทางมูลนิธิโครงการหลวงมีเท่าไหร่เขารับซื้อหมดเลยนะคะ สองสามปีข้างหน้าผลผลิตเราจะเยอะกว่านี้ เราจึงมีการดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเตรียมความพร้อมในการแปรรูป โดยเอามาคั่วเพื่อจะเป็นกาแฟดิบ แล้วเราก็มีการแปรรูปเอามาทำเป็นสบู่กาแฟค่ะ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน กาแฟร่วมกับป่า ซึ่งซึ่งกาแฟห้วยห้อมนะคะ มีความพิเศษคือเป็นกาแฟที่อยู่ร่วมกับป่า มีการปลูกแบบว่านาเกษตรค่ะ โดยเสริมด้วยลูกเนียง มะนาว หมาก หมากเนี่ยเขาก็ขายกิโลสองร้อยเลยนะคะ ลูกเนียงตอนนี้กิโลอยู่ที่ เจ็ดแปด บาท ถ้าแกะนี่ก็คือ สามสิบบาท แล้วมะนาวเขาจะขายช่วงหน้าแล้งค่ะ ซึ่งเสริมรายได้ให้เกษตรกรค่ะ
จะส่งเสริมพัฒนาการเกษตร
ไปช่วยตรวจแปลงน้ำท่วม เพราะว่าน้ำป่าไหลมาค่ะ กำนันบอกว่าเกษตรหนีก่อนหนีก่อน แล้วคนที่เสียหายก็เหมือนพ่อแม่พี่น้องเรา เราต้องช่วยเขา รอน้ำพัดก่อนแล้วค่อยตรวจแปลงต่อค่ะ เพื่อให้งานมันเสร็จค่ะ ในฐานะที่เมย์เป็นลูกหลานเกษตรกรเนาะ เมย์ก็อยากให้ความรู้ของเมย์ที่เมย์ได้เรียนมาเนี่ยค่ะ ว่าในสิ่งที่เรามีอยู่อะเอามาพลิกแพลงเราเอามาทำอะไรได้บ้าง เพื่อความสุขอย่างยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร เมย์ เค ที หนึ่ง ณัฏฐ์พณิชาสุภานันท์ สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลาน้อย เกษตรตำบลสายดอย ช่วยกันกดโหวตด้วยนะคะ
คนปลูกคน